สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อันข้าวหอมพามาดูอะไร
ดูดูแม่งัว
ดูแม่งัวไหนแม่งัว
ก็นี่ไงนู่นไง
ไหน
นี่ตัวสีขาว
ไหนลูกมัน
มันยังไม่มีลูก ลูก ตัวนี้มีลูกแล้ว
อ้าว นี่นี่ทำไมตัวนี้มันออกมา
เออ มันออกมาได้ยังไง หมาหมาน้อยก็จะลงทุ่งนาแล้วนะ
ไหนหนูหมาน้อยเลี้ยงงัว นุ่นทุ่งนาภาพทุ่งนาหลังเก็บเกี่ยว อีกไม่กี่เดือนก็จะทำนาอีก
หมาหายหมาน้อยหาย หายไปทั้งอันเลย